พ่อทำอะไรคะ
หมู
ทำหมู หมักหมูกับพ่อเหรอ
ไม่พ่อมาหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วเอาขยำเอามือขยำเลยลูก เอามือใส่เข้าไปอย่างงี้ คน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 อ่ะคนคนคนเอามือขยำเลยเออค่อยๆหรอกระวังหก
เราเลี้ยง
พ่อนั่งดีๆค่ะ
ค่ะ
นั่งขัดสมาธิได้ไหมลูก โอ้
อยากหมดแล้วน่ะน้ำหมูเลยอ้วน ไม่ถนัดเอาหมูขึ้นมาวางบนตะแกรงลูก
โอ้ย ตากแดดไว้
ตากแดดไว้เอาไปตากแดดใช่ไหม
ไว้ตากแดด
เอาไปตากแดด
เอา ตากแดด น้องใครเป็นคน
มันจะไม่แห้งแล้วนะลูกเอ้ย เอ้ย
มันเป็น
นี่ตรงนี้ตรงไหนมีแดดแดดอยู่ตรงไหน แดดอยู่ตรงนี้ตามตรงนี้เลย นี่วางไว้ วางในถาด นี่วางไว้แบบนี้แล้วอันนี้น้องพาวนี่ไปคุมไว้เดี๋ยวแมลงวันมา
No
โนอันนี้เสร็จแล้วนี่เดี๋ยวเอาตากแดดไว้นะอันนี้วางคุมไว้กันแมลงเข้าโอเคไหม แล้วเดี๋ยวเรามาเอาอันนี้ไปทอดกันนี่กับข้าวเหนียวโอเค โอเคไป ยกฝาชีขึ้น แห้งยัง แห้งแล้ว ยกถาดไปเลยลูกป่ะ ยกถาดไปในครัวเลย ไปทอดหมูกัน
ความนะ ความนะ
พ่อมาเก็บล้าง เดินไป ได้ไหมวางหกใส่ตัว ไม่หกไม่หก
หกไหม
ไปเอาช่วย ทอดหมูไหมคะ ทอดหมูกันไหม อีก โอเคพอ
ค่ะ
โอ้ยเหี้ยกระเด็น